โรงเรียนบ้านควนสินชัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต สาม ขอนำเสนอนวัตกรรมสร้างเด็กดีตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สร้างสอนสารเสริมสุข ห้าสอโมเดล โรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการพัฒนาการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และพหุปัญญาของมนุษย์ที่หลากหลาย จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติโดยออกแบบนวัตกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนเป็นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ผ่านนวัตกรรม สร้างสอนสารเสริมสุข ห้าสอโมเดล ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นวางแผนและสร้างความตระหนัก กระตุ้นให้ครู บุคลากร และนักเรียน รวมถึงผู้เกี่ยวข้องเกิดความตระหนัก ให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ ในพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา นำไปสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ขั้นดำเนินการและการขับเคลื่อนนวัตกรรมสู่ความสำเร็จ ทุกฝ่ายได้ร่วมมือการพัฒนาการขับเคลื่อนนวัตกรรม สร้างสอนสารเสริมสุข ห้าสอโมเดล เพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองดังนี้ หนึ่ง สร้าง สร้างครูบุคลากรให้เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในการปลูกฝังทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองให้แก่นักเรียน ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบัน มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน สอง สอน สอนให้นักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิด สิ่งที่ชั่ว เพื่อสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีแก่บ้านเมือง สาม สาน สานสัมพันธ์อันดี เชื่อมโยงนักเรียนกับครอบครัว ชุมชน และสังคม เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ในการฝึกฝนอบรมทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร โดยมีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองดี ทำงานเป็น เรียนรู้การประกอบอาชีพเบื้องต้น สี่ เสริม การเสริมสร้างโอกาสนักเรียนได้แสดงความสามารถ ทักษะพิเศษในด้านต่างๆของเด็ก เช่น ด้านศิลปะ กีฬา ดนตรี หรือทักษะอาชีพ เพื่อให้เด็กมีความสามารถรอบด้าน และสามารถค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง รวมถึงงานบำเพ็ญประโยชน์ งานสาธารณกุศล ที่แสดงถึงความมีน้ำใจ และความเอื้ออาทรของนักเรียน ที่สามารถนำปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้า สุข นักเรียนได้รับการสร้างพื้นฐานทางด้านการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม พื้นฐานด้านการประกอบอาชีพ และการเป็นพลเมืองที่ดี มีความสุข ตรงตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข ขั้นกำกับติดตาม เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เสนอแนะแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ขั้นสรุปผลและเผยแพร่ ประเมิน วิเคราะห์ ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูและนักเรียน ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย สรุปและนำเสนอผลการดำเนินงานของสถานศึกษาต่อสาธารณชน ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทางร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ผู้บริหารคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้รูปแบบโมเดลที่ใช้ขับเคลื่อนการศึกษาตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ มาเป็นหลักในการบริหารจัดการสถานศึกษา นำไปสู่การขับเคลื่อนและเป็นแนวปฏิบัติอย่างยั่งยืน ตามรอยพระยุคลบาทอย่างเป็นรูปธรรมทั้งสี่ด้าน